เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 14 กรกฎาคม 2559 ที่ชายทะเลห้วยยางตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายธนพัฒน์นรนองนายอำเภอทับสแก นายวิโรจน์ชูแก้ว ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายงานทะเบียนและบัตร พันตำรวจโททรงพลโพปฐมรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรห้วยยางพร้อมนายกิตติศักดิ์คชรัตน์หัวหน้าส่วนโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยยางและตัวแทนบริษัทสรวีคอนสตรักชั่นจำกัดลงพื้นที่ตรวจสอบกรณี การก่อสร้างถนนริมหาดห้วยยางโดยชาวบ้าน ได้คัดค้านในการที่ผู้รับเหมาจะตัดต้นสนเพื่อทำถนนกว่า 20 ต้น ตามที่ได้มีการพ่นสเปรย์สีแดงไว้นายธนพัฒน์นรนองนายอำเภอทับสแกกล่าวว่าตามที่อำเภอทับสแกได้ของบประมาณ ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวจากรัฐบาลคณะรัฐมนตรี โดยนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี ได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างถนนคอนกรีต ขนาดกว้าง 6 เมตร และทางปั่นจักรยาน กว้าง 2 เมตร ระยะทางยาวกว่า 650 เมตร ใช้งบประมาณกว่า 4,800,000 บาท แต่ถนนเส้นดังกล่าวบางช่วงคับแคบมีต้นสนที่ขึ้นอยู่ริมทางลูกรังจึงต้องตัดต้นสนลงเป็นบางส่วน เมื่อช่างสำรวจแล้วต้นสนที่จะต้องตัดคือประมาณ 6 ต้น บางส่วนที่สามารถหลบเลี่ยงได้ก็จะหลบเลี่ยง โดยไม่มีการตัดต้นสนเพิ่มซึ่งเรื่องดังกล่าวได้เคยทำประชาคมในหมู่บ้านไปแล้ว ด้านแกนนำชาวบ้านคือ ดาบตำรวจวิชาญบุญธรรมซึ่งมีอาชีพเปิดร้านอาหารอยู่ริมทะเล กล่าวว่าชาวบ้านบางส่วนไม่เข้าใจ และไม่ทราบเมื่อผู้รับเหมาได้มาพ่นสเปรย์สีแดงที่ต้นสนกว่า 20 ต้น และทราบว่าที่จะต้องโค่นทิ้งทำให้สถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวจะหมดความสวยงามลง แต่เมื่อนายอำเภอได้นำช่างมาวัดใหม่ และเห็นสมควรว่าต้องตัดทิ้งจำนวน 6 ต้น ก็เห็นสมควรและส่วนที่เป็นทางจักรยานก็ให้หลีกเลี่ยง ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยอมรับและเห็นด้วย ซึ่งต้นสนจะมีขึ้นอยู่ชายหาดห้วยยางจำนวนหลายสิบต้น แต่ที่จะต้องตัดโค่นต้นใหญ่ไม่มาก แต่ถ้าไปตรงกับต้นใหญ่ๆที่มีอายุราวกว่า 100 ปีก็จะหลีกเลี่ยง โดยโครงการดังกล่าวกว่าจะก่อสร้างเสร็จประมาณ 4 เดือนเศษ ณัฐภพ พันสาย หนุ่มทับสแก รายงาน